ทำสมาธิกับคุณธรรม ความรู้สึกขอบคุณ ฉันโอบกอดชีวิตว่าคือพรที่สวยงาม ที่ซึ่งทุกขณะมอบโอกาสที่แสนพิเศษให้เรียนรู้ ฝึกฝน และเติบโต ทุกปัญหา ทุกการเผชิญหน้า ทุกสถานการณ์ และทุกผู้คน คือส่วนหนึ่ง ของของขวัญนนั้น นั่งในท่าที่สบาย หายใจเข้า ลึกๆ ช้าๆ แล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออก หายใจเข้าอีกครั้ง เอาความรู้สึกของความรัก เข้าไปในตนเอง และปล่อยความรู้สึกไม่ดี หรือความรู้สึกไม่ชอบ ออกไปกับลมหายใจออก หายใจเข้า แล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออกไป หายใจเข้า ฉันเอาความรักกลับเข้ามาในตนเอง เมื่อหายใจออก ฉันปล่อยความรู้สึกไม่ดี ความกังวลออกไปกับลมหายใจ มองเห็นภาพ ตัวเราเอง อยู่ในป่าที่สวยงาม ฉันนอน อยู่บนเสื่อ ที่ปูอยู่บนหญ้านุ่มๆ ฉันนอนนิ่งๆ อยู่ภายใต้ร่มไม้ใหญ่ ฟังเสียงลม และเสียงใบไม้ ได้ยินเสียงนก ที่กำลังขับขานบทเพลง ฉันรับฟังเสียง ของสรรพสิ่ง ที่ไพเราะในป่าใหญ่นั้น สายลม ที่กระทบกับใบไม้ และรู้สึก ถึงสายลม ที่แตะ สัมผัสผิวกายอย่างอ่อนโยน รับรู้ ถึงสายลม ที่อบอุ่น อ่อนโยน ที่แตะสัมผัสกับร่างกายของฉัน ขณะที่ฉันนอนอยู่ใต้ร่มไม้นั้น ฉันรับรู้ ถึงผืนโลก ที่รองรับร่างกายของฉัน รู้สึกราวกับว่า ความเครียด ความตึง ความหนักหน่วงทั้งหมด ในร่างกายของฉัน กำลังค่อยๆไหลริน ถ่ายเทออกไปจากตัวฉัน ลงไปยังผืนดินนั้น ผืนดินนั้น กำลังดูดซับ เอาความเครียดทั้งหมด ที่อยู่ในกล้ามเนื้อของฉัน เพียงแต่อนุญาต ให้ผืนดิน ได้รับเอาทุกสิ่ง ที่เราไม่ต้องการในร่างกายของเรา และรู้สึก ถึงความผ่อนคลาย ความสบาย และความสงบในร่างกาย ในขณะที่ผืนดินอันกว้างใหญ่ ได้ดูดซับ เอาความเครียด และความเป็นลบทั้งหมดในตัวฉันออกไป ในเวลาเดียวกัน ฉันก็รับรู้ ถึงแสงแดด อันอบอุ่น ที่ส่องผ่าน ใบไม้ มายังตัวฉัน รับรู้ถึงความอบอุ่นของแสงอาทิตย์ ที่โอบ ไล้ร่างกายของฉัน เติมเต็ม ทุกเซลล์ของร่างกาย รู้สึก ถึงพลังงานจากแสงอาทิตย์นั้น ที่ช่วยฟื้นฟู แสงและพลังงานของฉัน รู้สึก ถึงพลังงาน ที่ให้คุณประโยชน์นั้น ที่ไหลรินเข้ามาผ่านตัวฉัน เข้าไปในตัวฉัน และรับรู้ ถึงความรู้สึกมีชีวิตชีวา และความสงบ เพียงแต่อนุญาต ให้ตัวฉัน ได้เป็นสุข กับประสบการณ์ ของป่าที่สงบสุขนี้ อนุญาต ให้ผืนดิน ได้ขจัด ความเครียดทั้งหมดของฉัน ราวกับว่าพลังงานด้านลบนั้น แทรกซึมลงไป และถูกทำให้สลายไป และในเวลาเดียวกัน อนุญาต ให้แสงอาทิตย์ที่อบอุ่น ได้ส่องผ่านใบไม้ กิ่งไม้ และไหลริน เข้ามาในทุกเซลล์ ของร่างกาย รู้สึก ถึงแสงอาทิตย์นั้น ที่เติมเต็มฉัน ด้วยชีวิต ความสงบ และความกระจ่างชัด ฉันมองเห็นจิตใจ ที่ปลอดโปร่ง ฉันรู้สึก ขอบคุณ กับทุกสิ่ง ที่โลกใบนี้ ได้หยิบยื่นให้กับฉัน ขอบคุณ กับทุกโอกาส ที่ทำให้ฉัน ได้เรียนรู้ ฝึกฝน และเติบโต ฉันรู้สึกได้ว่า หัวใจของฉัน ขยายใหญ่ขึ้น ด้วยความเบิกบาน และการรู้ค่าขอบคุณ ในวันนี้ ตลอดทั้งวัน ฉัน เพียงแต่เตือนตนเอง ทุกนาที คือของขวัญของชีวิต และฉัน โอบกอด ทุกนาทีเหล่านั้นเอาไว้ ด้วยความรู้สึก ขอบคุณ ทุกนาที คือของขวัญ ฉัน โอบกอด ทุกช่วงเวลาเอาไว้ ด้วยความรู้สึก ขอบคุณ